GakuDesu ให้ GakuDesu ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GakuDesu นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปวิดีโอประมวลผลภาพรวมของช่อง GakuDesu ในปี 2023 กันนะครับว่า ตัวผมนั้นพอใจแค่ไหนจุดเริ่มต้นอะไรยังไงแบบเอาง่ายๆว่าเป็นคลิปที่ไม่รู้จะทำอะไรแต่อยากทำคลิปส่งท้ายปีนะครับ เกี่ยวกับช่อง GakuDesu นั่นเองนะครับ โดยอันดับแรก ภาพรวมของช่องในปี 2023 นี้นะครับ ก็มียอดผู้ติดตามทั้งหมด 431 คน ณ วันที่ผมบันทึกวิดีโอนี้ก็คือวันที่ 30 ธันวาคมนะครับ ก็ถือว่าโอเค ก็คือจาก 0 มาถึง 300 เพราะว่าผมเริ่มปล่อยคลิปแรกในวันที่ 16 มีนานะครับ นั่นคือคลิปรีวิว Legend V Buckle หรือแบบเข็มขัดแปลงร่างริวคิเนาะ ก็คือในวันที่ 16 มีนาคมปีนี้นี่เองนะครับ จนมาถึงเดือนธันวาคม จะสิ้นปีนี้แล้วยอด Subscribe อยู่ที่ 431 ถือว่าโอเค แต่ไม่น่าพอใจนะครับ เพราะผมคิดว่ามันมาถึง 400 ตั้งแต่ช่วง 2-3 เดือนแรกที่ผมทำอะ แล้วมันก็หายไปเลย เพราะว่าเนื่องจากผมได้หยุดทำคลิปไปประมาณ 7 เดือนเนาะ ก็นั่นแหละ มันทำให้แบบยอด Subscribe เริ่มแบบไม่ได้ก้าวกระโดดหรือแบบไม่ได้ต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ที่แบบณช่วงนั้นไม่ได้ทำคลิปวิดีโอต่อ ก็เลยมองว่ายอดซับ 431 เนี่ย อยู่ในเกณฑ์ที่โอเค แต่ไม่น่าพอใจนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าผมทำคลิปไปเรื่อยๆอะยอดซับมันจะเยอะกว่านี้หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะไม่หยุดอยู่ที่แค่ 431 แน่นอนครับ แต่จะไปจบที่เท่าไหร่ก็ยังตอบไม่ได้เนาะ คลิปที่มีคนดูเยอะที่สุดนะครับ ก็จะเป็นคลิป 10 อันดับเพลงเปิด มาสค์ไรเดอร์ที่สนุกที่สุดนะครับ ก็มีคนดูทั้งสิ้น 6,700 กว่าคนนะครับ ก็ยังถือว่าน้อยกว่าที่คาดนะครับ เพราะผมคิดว่าคอนเทนต์แบบนี้น่าจะไปแตะหลักหมื่นวิวได้นะครับ แต่มันก็ยังนิ่งอยู่ที่ 6,700 คลิปนี้ก็ตั้ง 8 เดือนแล้วนะครับ 8 เดือนแล้วทำได้ 6,700 ก็ถือว่าสำหรับผมไม่ค่อยพอใจกับผลงานชิ้นนี้ของตัวเองเท่าไหร่นะครับ ส่วนความต่อเนื่องในการอัพคลิปวิดีโอนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปว่าถึงแม้จะแบบเกิดอะไรขึ้นผมจะไม่ทิ้งช่องนี้แน่นอน แต่สุดท้ายผมก็ทิ้งมันไปตั้ง 7 เดือนนะฮะ ก็ถือว่าอันนี้สอบตกเลยสำหรับตัวผม ผมรู้สึกไม่พอใจตัวเองใน part ตรงนี้นะครับ ส่วนช่วงที่ผมชอบมากที่สุด ช่วงที่ผมชอบมากที่สุดนั่นก็คือช่วง Gaku New Weekly นะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่เท่มากๆนะครับ แล้วไม่ค่อยมี ช่องไหนทำนะครับ แต่ <laughs> ทำไปได้แค่2 วีคก็คือแบบไม่มีเวลาทำอีกเลยนะครับ ก็ ขออภัยมาณที่นี้นะ เป็นรายการที่ผมคิดว่าน่าจะชอบมากๆนะครับสำหรับ Gaku New Weekly มันมีความเท่ มันมีความแบบแปลกแหวกแนวเหมือนแบบไม่เหมือนกับที่ช่องอื่นๆทำนะ นั่นแหละก็เสียดายเสียดายเสียดายจริงๆ ก็ในปี 2023 นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่ ช่อง GakuDesu ได้เริ่มต้นนะครับ เราก็คิดว่า ท้ายปีนี้ผมน่าจะสานต่อ ช่องนี้ไปอีกนะครับ ผมก็คงไม่ทิ้งช่องนี้ไปแบบ สนิทถาวรหรอก แต่ก็ จะหาเวลามาทำนะครับ ซึ่งปีหน้าผมก็วางแผนคอนเทนต์ของช่องนี้ไว้คร่าวๆแล้วว่า ในปีหน้าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับช่องนี้นะครับ ช่องนี้จะดำเนินไปในทิศทางไหนเนาะ อันนี้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของปีหน้าผมก็คิดวางแผนไว้ละ ส่วนอะไรที่ รู้สึกผิดหวังหรือว่า รู้สึกไม่พอใจกับช่องเนี้ยผมก็ขอทิ้งไปในปี 2023 แล้วกัน ผมผิดหวังกับตัวเองที่แบบไม่ได้สานต่อช่องนี้ให้มันต่อเนื่องเท่าที่ควรนะ ผิดหวังที่ทำให้คนดูหลายๆคนที่แบบว่าเคยเข้ามาพูดคุยห่างหายไปพอสมควรนะครับ ก็ ผิดหวัง กับหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับช่องนี้ก็ไม่เป็นไร มันห้ามกันไม่ได้เนาะ เพราะเราไม่ได้ทำช่องนี้เป็นแบบ full time เนาะ ก็ปล่อยมันไป หวังว่าปีหน้ามันจะดีกว่านี้นะครับ อะไรที่เคยผิดหวังไปก็โยนทิ้งไปในปีนี้ ก็คลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายของช่อง GakuDesu ประจำปี 2023 นี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ น้องๆคนไหน ที่ติดตามช่องนี้อยู่ก็ขอขอบคุณ หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามช่องนี้อยู่ก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับ หวังว่าปีหน้าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับช่องนี้ โอเคครับ ก็หมดเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมวลผลตัวเองแบบอยากมาทำคลิปพูดสรุปภาพรวมของช่อง ตั้งแต่เริ่มทำมาจนถึงสิ้นปีเนาะว่าแบบรู้สึกอะไรยังไงนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอแรกของปีหน้าจะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรก็อยากให้ทุกคนติดตามชมนะครับ ส่วนผมกับน้องก๊อตกันดั้มตัวนี้ก็ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้นะครับแสงนี่ก็จ้าเหลือเกิน ไว้ balance ไม่ balance เลย ช่างมันเถอะ เจอกันปีหน้าครับผม ขอให้ทุกคนเที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขและมีสตินะครับ บ๊ายบาย